คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ สวัสดี EP ที่ 7 กับ 7 แนวทางเด็ด 7 สำนักดัง พร้อมเสิร์ฟในคลิปนี้ จะมีแนวทางเลขใบดำ แนวทางของแอดน้ำพุ ของลุงนิน อาจารย์อัด เลขของฝันเป็นจริง ไอ้ไข่ให้โชค และแนวทางของพายตาเทพ แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นกันกับแนวทางของฝันเป็นจริง งวด 1 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ไม่เป็นจริงนะคะ ก็หวังว่าฝันเป็นจริงจะกลับมาเป็นจริงในงวดนี้ค่ะ มาดูกันเลยกับแนวทางของฝันเป็นจริง งวด 16 สิงหาคม เลขรางวัลที่ 1 3 ตัว 352 2 ตัวมี 52 53 กับ 23 ในส่วนของเลขท้าย 2 ตัวจะมี 05 06 กับ 65 เลขน่าจะมาให้เน้น 05 กับ 06 นะคะ ซึ่งเลข 53 05 กับ 65 ก็ไปตรงกันเลยกับแอดซันเดย์ และเลข 52 53 กับ 05 ก็ตรงกันกับเลขซองดังอาจารย์นัดนะคะ งวดนี้ก็มาดูกันว่าเลขของฝันเป็นจริง จะเป็นจริงในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อกันกับแนวทางของไอ้ไข่ให้โชค งวดที่ผ่านมา 1 สิงหาคมก็เป็นที่น่าเสียดาย ไม่ได้มาตามนัดค่ะ เลขเด่นที่ให้มา เด่น 6 มีแค่ 62 86 กับ 56 ไม่มี 46 นะ เฉียดไปนิดนึงค่ะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางของไอ้ไข่ให้โชค 16 สิงหาคม เลข 3 ตัวรางวัลที่ 1 เลข 567 2 ตัวรางวัลที่ 1 มี 65 67 กับ 75 สำหรับเลขท้าย 2 ตัวจะมี 60 62 กับ 68 ดูแล้วน่าจะให้เด่นมาทาง 6 นะคะสำหรับงวดนี้ และเลขเด่น 6 ก็มีความตรงกันเลยกับแนวทางของแอดใต้ฟ้า ที่ตรงกันก็จะมีเลข 60 62 65 67 กับ 68 คือตรงกันทั้ง 5 ตัวกับแอดใต้ฟ้าเลยค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าเลขของไอ้ไข่ให้โชค จะให้โชคในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับแนวทางของลุงนิน งวด 1 สิงหาคมที่ผ่านมาก็จับคู่หลุดไปค่ะ แต่ว่าเลขเด่น 6 มาในหลักหน่วยล่างนะคะ งวดนี้ก็ขอให้มาทั้ง 2 ตัว 3 ตัวไปเลยค่ะ กับแนวทางของลุงนิน งวด 16 สิงหาคม เลขเด่นมีเลข 4 กับเลข 5 เลข 3 ตัวให้ 435 กับ 524 2 ตัวมี 05 15 35 24 34 กับ 74 เลข 435 กับเลข 2 ตัว 35 กับ 34 ก็ไปตรงกันกับแนวทางตัวเลขของแอดบีวันนาเลยค่ะ มาลุ้นกันว่างวดนี้เลขของลุงนินจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ตามมาด้วยแนวทางเลขใบดำชุดนี้ที่มีผลงานในงวดที่ผ่านมาค่ะ มีเลข 2 ตัว 64 ที่เข้า 2 ตัวล่าง เข้าเป็นตัวกลับนะคะสำหรับงวดนี้ก็ให้แนวทางมาแล้วค่ะ เลขใบดำงวด 16 สิงหาคม 2 ตัวบนล่างมี 41 42 51 กับ 52 ให้กัน 40 กับ 45 ไว้ด้วยค่ะ จะมีเลข 42 กับ 51 2 ตัวนี้นะคะ ที่ไปตรงกันกับแนวทางของลุงนินชุดเมื่อกี้ค่ะ มาดูกันว่าเลขใบดำจะเข้าอีกเป็นงวดที่ 2 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ถัดมาก็เป็นแนวทางชุดนี้ของอาจารย์อาจงวดที่แล้ว 1 สิงหาคม แนวทางของอาจารย์ก็กลับมามีผลงาน โดยมีเลข 41 เข้า 2 ตัวบนตรงๆเลยค่ะ และเลข 3 ตัว 641 ถ้านำไปตัดเล่นดีๆ ก็จะมีทั้ง 64 กับ 41 ที่เข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะ งวดนี้จะแม่นอีกไหม ก็มาดูกันกับแนวทางของอาจารย์อัด งวด 16 สิงหาคม ได้มา 2 ชุดนี้ค่ะ ชุดที่ 1 ให้เน้น 56 เม็ดโตเม็ดเดียว เลข 2 ตัวเพิ่มเติมจะมี 54 กับ 57 เลข 3 ตัว 956 056 156 กับ 256 สำหรับชุดที่ 2 เลขสายด่วนรัฐบาล ให้มา 2 หางเน้นๆ ก็คือ 56 กับ 03 ก็ยังคงเน้น 56 ทั้ง 2 ชุดนะคะ และเลขตัวเน้น 56 กับ 03 ก็ให้มาตรงกันกับแนวทางของเจ๊ไลไลพัทยาเลยค่ะ จะเข้าอีกเป็นงวดที่ 2 ไหมสำหรับแนวทางของอาจารย์อาจงวดนี้ก็มาลุ้นกัน ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ตามมาด้วยแนวทางชุดนี้ของแอดน้ำพุ งวดที่แล้ว 1 สิงหาคมก็มีความปังไม่น้อยเลยค่ะ เพราะว่าเลขชุดเดียวของแอดน้ำพุ ให้เลข 3 ตัวเน้นมาก็คือ 941 ให้กัน 641 ปรากฏว่าเลข 41 เข้า 2 ตัวบนตรงๆนะคะ และถ้าตัดดีๆ เลข 3 ตัว 641 ก็จะตัดได้ทั้งเลข 46 กับ 41 ซึ่งก็เข้าทั้งบนและล่างเลยค่ะ จะให้แม่นอีกเป็นงวดที่ 2 ไหมก็มาลุ้นกันเลยกับแนวทางงวด 16 สิงหาคม แอดน้ำพุ ให้เน้นชุดเดียวเม็ดเดียว 350 ให้กัน 053 อย่าลืมตัด 2 ตัวกันด้วยค่ะ ซึ่งตัด 2 ตัวก็จะได้ 35 30 กับ 50 โดยเลข 350 กับ 053 ก็ไปตรงกันกับเลข 3 ตัวของแอดซันเดย์แอดซันเดย์ให้ 053 นะคะ จะมาไหมสำหรับเลข 350 053 ตัวเดียวชุดเดียวของแอดน้ำพุ งวดนี้ก็มาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันกับแนวทางชุดนี้ของพายตาเทพ ซึ่งมี FC ขอเข้ามาค่ะ โดยในงวดที่ผ่านมา 1 สิงหาคม แนวทางชุดนี้ก็มีความปังเหมือนกัน เขาให้ 2 ตัวมาแค่ 2 หาง ก็คือเลข 14 กับ 26 ปรากฏว่า 14 ไปเข้า 2 ตัวบนฟ้า งวดนี้ก็ขอให้แม่นขอให้ปังอีกเป็นงวดที่ 2 นะคะ กับแนวทางงวด 16 สิงหาคม แอดพายตาเทพ เลขรัฐบาล 2 ตัวมี 50 41 กับ 20 3 ตัวชุดเดียว 350 เลข 350 ชุดเดียวชุดนี้ก็ไปตรงกันเลยกับแนวทางชุดเมื่อกี้ของแอดน้ำพุเลยค่ะ และก็ตรงกันกับเลขใบสีดำของแอดซันเดย์ด้วยนะคะ 350 ก็ให้มาตรงกัน 3 สำนักแล้ว จะมาตัวนี้ไหมสำหรับงวด 16 สิงหาคม ก็มารอลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันกับการคัดสรรแนวทางเลขเด็ดใน EP ถัดไปสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ